ธรรมะสวัสดีวันนี้ก็ พวก เรา ก็มาถึง ลั่นพรม ตอนนี้ก็เป็นจุดลั่นพรมตอนมาดูสภาพตอนนี้ก็คือว่าไม่เหลือร่องรอย ไม่เหลือร่องรอยให้พวกเราได้เชยชมอีกแล้ว
ไผ่ตายหมดเลยใช่ไหม
เรียบร้อยนะครับลั่นพรม <laughs> ป่า เขาลำเนาไพร ก็ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้มาพักกันหลายเดือน ก็ดูสภาพแล้วก็คือว่า แย่หน่อย จุดพักพระ พักกัน นี่คือบรรยากาศ ห้วยขาแข้ง จุดนี้ก็คงจะกลายเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะเดินมาภาวนากันที่นี่ แล้วก็ จะได้ออกจากห้วยขาแข้งในวันที่ 19